ครั้งแรกกับการรวมตัวของเหล่าตัวท็อปวงการบันเทิง ในงานแฟชั่นใหญ่ใจกลางกรุง สยามพารากอนตอกย้ำความเป็นผู้นำในการรังสรรค์สุดยอดประสบการณ์เหนือความคาดหมาย สร้างที่สุดแห่งปรากฏการณ์แฟชั่นระดับโลก World Class Fashion Destination ผนึกกำลังร่วมกับธนาคารกสิกรไทย แม็กคอสเมติกไทยแลนด์และพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์เนรมิตแฟชั่นอีเวนต์แห่งปีงาน สยามพารากอน World Fashion Trend Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ยกทัพแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับ World Class กว่า เจ็ดสิบ แบรนด์และสุดยอดแบรนด์ไทยชั้นนำร่วมเผยโฉมคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการรับฤดูกาลแห่งแฟชั่นโลกในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ แฟชั่นฮอลล์สยามพารากอนเวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ครั้งแรกกับการรวมตัวเหล่าผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น brand ambassador และ Friend of the House ของ luxury แบรนด์ระดับโลกกว่า ยี่สิบ ท่านที่ร่วมมาเป็นแขกคนสำคัญพร้อมอัปเดตลุคประจำฤดูกาลอันร้อนแรง อาทิ ไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี ใหม่ดาวิกาโฮเน่ คิมเบอร์ลี่ แอนโวนเทมัส วินเมธวิน โอภาส เอี่ยมขจร ปอนราวิทย์เลิศรัตน์โกสุม ภูวินตั้งศักยืน สกายวงระวี นทีธร นานิฮิรันกฤษช่างคำ ต่อธนภพลีรัตนขจร ใบปอทิติยาจิรพรสิน ดิวจิรวัฒน์สุทธิวณิชศักดิ์ ณนนท์กรพัฒน์เกิดพันธ์ บลูพงษ์ธิวัฒน์ตั้งวันเจริญนอกจากนี้ยังมีทัพศิลปินดาราที่มาร่วมเป็นแขกคนสำคัญ อาทิ มีนนิชคุณขจรบริรักษ์ สมาชิกวงพิกซี่ มาเบลพิมมาอิงโกะ สมาชิกวง พี อี อาร์ เอส อี เอส จังเน มิวพันษาวอสเบียน อองรีออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัตราเศษ เพิร์ธธนพลสุขุมพันธนาสาร ดังณัฐชัยบุญประเสริฐ วิลเลียมจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์ร่วมด้วยเหล่าเซเลบริตี้และ top influencer สายแฟชั่นของเมืองไทยที่จะมาร่วมสร้างความตื่นตาตื่นใจกับคอลเลกชัน Spring Summer บนรันเวย์ที่ยาวที่สุดใจกลางสยามพารากอน โดยงานนี้ยังเปิดโอกาสให้คนรักแฟชั่นได้มีส่วนร่วมชมงานแฟชั่นระดับโลกในแบบ front row ต่อนอกจากนี้ก้องกฤษจิรเกียรวัฒนะ hair stylist คนดังผู้เนรมิตสีสันให้กับวงการแฟชั่นเผยถึงเทรนด์แฟชั่น Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ว่า sportswear ยังคงเป็น key item สำหรับซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็น track jacket หรือแจ็คเก็ตกีฬาสไตล์ล้ำสมัย terry jacket เนื้อผ้าสบาย กางเกงไนล่อนและผ้าร่มที่ให้ลุคเท่แบบ effortless รวมถึงรองเท้าวิ่ง ผ้าใบ หมวกและกระเป๋ามินิแบบอเนกประสงค์ที่สามารถปรับสายสะพายได้ทั้งสั้นและยาวตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สุดชิคส่วนเดนิมยังคงเป็นไอเทมหลักกางเกงยีนเอวหลวมขาใหญ่ match กับเสื้อ crop เสริมลุคด้วยเข็มขัดหนังเส้นใหญ่ และรองเท้าแซนดัลไม่ว่าจะเป็นแบบรัดส้นหรือแบบแบน แฟลตก็ช่วย complete look ให้ดูเท่และมีสไตล์สำหรับเครื่องหนัง suede ในโทนสี earth tone และเบอร์กันดียังคงเป็น must have ที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ลุคดูคลาสสิกแบบ old money ไว้ปิดท้ายด้วย white pants ที่มาแรงไม่แพ้กันกางเกงสีขาวไม่ว่าจะเป็นยีน ลินินหรือคอตตอนทรงสวยสักตัวรับรองว่าเป็นไอเทมชิ้นเด็ดที่ได้หยิบมาใส่ตลอดซัมเมอร์นี้แน่นอน